เด็กๆในชุมชนมักกะสันกรุงเทพมหานครกำลังจะได้รับของขวัญอย่างหนึ่งนะครับซึ่งพ่อแม่ผู้ปกครองและคนอีกหลายส่วนช่วยกันคนละไม้คนละมือโดยหวังว่าสิ่งที่สร้างขึ้นจะมาเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้คนในชุมชนโดยเฉพาะเด็กๆได้มีอนาคตที่ดีติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองนักสื่อสารแรงงานครับ
อาคารเก่าของชุมชนริมทางรถไฟมักกะสัน เดิมเป็นศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนที่ไม่ถูกใช้งานมาหลายปี วันนี้ถูกทาสีใหม่ หลายไม้ หลายมือ ถูกหยิบยื่นช่วยเหลือกัน จัดแจง ตกแต่ง เพื่อฟื้นชีวิตให้ที่นี่กลายเป็นศูนย์เลี้ยงเด็กของชุมชนมักกะสัน
คือถ้าเราพัฒนาเด็กไปก่อน ทุกอย่างน่าจะดีขึ้นมา เพราะว่าเด็กเนี่ยถ้าเราปล่อยไปเนี่ยถ้าเกิน10 ขวบแล้วเนี่ยจากขวบไปเนี่ยถ้าเราพัฒนาตั้งแต่แรกใช่ไหมคะสัก2 ขวบ3 ขวบขึ้นไปเนี่ยเราพัฒนาดี ถ้าต่อไปในภายภาคหน้าเขาก็อาจจะดี ก็เหมือนต้นไม้ เหมือนผ้าขาว ถ้าเราเอาอะไรไปขีด ถ้าเราขีดสีอะไรมันก็ต้องเป็นสีนั้น เริ่มแรกก็น่าจะขีดเป็นสีขาวไปก่อนใช่ไหมก่อนที่อายุ10 ขวบเนี่ยคือเราก็เลย มาช่วยกันพัฒนา
ชุมชนมักกะสันมีเด็กเล็กประมาณ 30-40 คน ซึ่งเป็นลูกของผู้ใช้แรงงานราคาถูกที่มารับจ้างในเมืองใหญ่ ทั้งคนไทยและคนต่างชาติ รายได้เพียงวันละ 200-300 บาท เมื่อต้องแบ่งส่วนหนึ่งเพื่อเป็นค่าจ้างเลี้ยงดูลูกหลาน จึงทำให้ผู้เป็นพ่อแม่ได้รับผลกระทบไม่น้อย กลุ่มเพื่อนแรงงานจึงได้พูดคุยกับคนในชุมชนมักกะสัน เพื่อปรับปรุงอาคารแห่งนี้ให้เป็นศูนย์เลี้ยงเด็กในชุมชน ซึ่งจะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่ง ที่มีราคาถูก ปลอดภัย เด็กๆในศูนย์จะได้รับการดูแลโดยผู้ใหญ่ในชุมชนเอง
เรามาตรวจดูกันแล้ว ที่นี่เรามองเห็นว่า มันมีที่ร้าง ซึ่งมันเคยเป็นศูนย์อยู่แล้วทีนี้เด็กเนี่ยก็เดือดร้อนที่ต้องเดินทาง ไป เข้าที่ศูนย์อื่น ซึ่งมันไกลห่างจากครอบครัว
ทีนี้ถ้ามาตั้งตรงนี้แล้วเนี่ยมันจะได้เป็นการบูรณาการทำงานร่วมกันหลายฝ่าย ทั้งชุมชนนะครับชุมชนข้างเคียง รวมทั้งพนักงานแล้วก็ สหภาพรวมทั้งเขตได้มาบูรณาการร่วมกัน
ก็เหมือนกับส่วนเสริมกันคือทางชุมชนก็ทำให้เด็กมีคุณภาพชีวิตที่ดี แล้วก็สอนด้านคุณธรรมจริยธรรมหรือว่า ให้ห่างไกลยาเสพติดส่วนตำรวจก็เนี่ยก็เข้ามาช่วยปกป้องเหมือนกับคอยคุ้มครองทีแม่อีกชั้นหนึ่งเพื่อให้ไม่ให้พวกสิ่ง อบายมุขต่างๆเนี่ยเข้ามาถึงกับกลุ่มเด็ก
แม้วันนี้ที่นี่ยังขาดอุปกรณ์อีกจำนวนมาก เพื่อทำให้ศูนย์เลี้ยงเด็กของชุมชนสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น แต่ที่นี่ก็เป็นก้าวเล็กๆ ที่คนในชุมชนช่วยเหลือกัน เพื่อสร้างสวัสดิการให้กับชุมชนตนเอง โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างบรรยากาศ สิ่งแวดล้อมที่ดี เหมาะสำหรับการเรียนรู้ของลูกหลาน แห่งชุมชนมักกะสัน นักข่าวพลเมือง เครือข่ายนักสื่อสารแรงงาน รายงาน